อบรมทุกท่านนะครับ ผมเป็นตัวแทนของกลุ่มที่เรื่องเกี่ยวกับกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทนะครับ ก็มีทีมอาจารย์ที่มากับเรานี้นะครับ ในเบื้องต้นก็ เรื่องของ ภาวะกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทนะครับ ก็เป็นภาวะความผิดปกติของกล้ามเนื้อ piriformis โดยตรงนะครับ ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ภายในสะโพกชั้นลึกนะครับ ชั้นลึกของเรานะครับ ซึ่งจุดเกาะที่สำคัญคือเกาะที่สะโพกแล้วก็ตัวกระดูก femur นะครับ ซึ่ง ปัญหาสำคัญของโรคนี้นะครับ ก็คือเรื่องของเมื่อมันกดทับเส้นประสาทหรือว่าการทำงานของกล้ามเนื้อมัดนี้นะครับ มันจะอยู่ ใกล้แล้วก็เป็นทางออกของเส้นประสาทกลุ่ม sciatic นะครับ ซึ่งเป็นเส้นประสาทที่ออกมาจากไขสันหลังตรงช่วง L4 L5 L3 ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเกิดการกดเกร็งนะครับ มันจะทำให้ทางเดินของเส้นประสาทกลุ่ม sciatic nerve เนี่ยนะครับ เกิดการระคายเคืองครับ พอมันเกิดการระคายเคืองปุ๊บ อาการที่จะเกิดคนไข้ก็มักจะเป็นอาการที่คล้ายคลึงกันกับ หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท นะครับ ของกลุ่ม ที่จะพูดต่อไปนะครับ กลุ่มหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับ ซึ่ง ความสำคัญคือมันต้องแยกให้ออกระหว่าง2โรคนี้นะครับ ต้องแยกให้ออกระหว่าง2โรคนี้ เพราะว่าความรุนแรงของทั้ง2โรคนี้ต่างกัน นะครับ ตัว piriformis เนี่ย จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อโดยตรง ถ้าเราจัดการกล้ามเนื้อได้อาการชาต่างๆ หรืออาการปวด ของคนไข้ก็จะลดลงนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเป็นกลุ่มของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ย ก็จะเป็นการรักษาในอีกรูปแบบ เป้าหมายของการรักษาก็อาจจะแตกต่างกันนะครับ อันนี้ก็เป็นโครงสร้างทาง anatomy นะครับของ บริเวณสะโพกนะครับ ซึ่งอาจารย์เมื่อวานท่านได้ให้เราดูในรายละเอียดอย่าง ชัดเจนเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เอามาให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกครับว่ากล้ามเนื้อมันเป็นกล้ามเนื้อชั้นลึกนะครับ จากรูปทางด้านซ้ายมือของผู้เข้าอบรมเนี่ยครับ กล้ามเนื้อที่อยู่ทางด้านซ้ายมือเป็นกล้ามเนื้อชั้นลึกนะครับ ฉะนั้น การที่เราจะกดเนี่ย โดยแรงของเราเนี่ย โอกาสที่จะโดนเนี่ย ยากมากเหมือนกันนะครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อมัดที่อยู่ด้านบนทางด้านรูปทางด้านซ้ายเช่นกันครับ กลุ่มกล้ามเนื้อกลูเตียสเป็นกล้ามเนื้อที่มีขนาดใหญ่ ในเมื่อเป็นกล้ามเนื้อที่มีขนาดใหญ่เนี่ยสิ่งที่แสดงออกของกล้ามเนื้อที่มีขนาดใหญ่คือ มีความแข็งแรงมากเช่นกัน ฉะนั้นแรงที่ใช้เนี่ย ในการที่จะกดลงไปถึง piriformis เนี่ย ต้องใช้แรงที่แรงและคมในการที่จะกดลงไปนะครับ ในขณะเดียวกันรูปทางด้านขวามือเป็นรูปการแสดงออกของกล้ามเนื้อ piriformis ที่มีจุดเกาะนะครับ แล้วก็เห็นได้โดยตรงว่า ตัว sciatic nerve เนี่ยจะแทรกลงมาตรงระหว่างกล้ามเนื้อ ซึ่งกล้ามเนื้อมัดนี้มันมีความจำเพาะคือ มี 2 มัดอยู่ในตัวเดียวกัน ซึ่งเส้นประสาท sciatic nerve จะแทรกลงมาในกล้ามเนื้อมัดนี้ ฉะนั้นโอกาสที่จะเกิด ของกล้ามเนื้อมัดนี้ในการที่จะกดทับเส้นประสาทเนี่ย เป็นไปได้ ง่ายอยู่แล้วนะครับ โดยกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับ อันนี้คือเรื่องของ anatomy นะครับ คราวนี้นะครับ ซึ่งหน้าที่ของกล้ามเนื้อมัดนี้นะครับ เป็นหน้าที่ที่เกิดขึ้น บ่อยและมากที่สุดในวันหนึ่งของเราอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการหมุนข้อสะโพกเดินขึ้นบันได การเดิน นะครับ หรือแม้แต่การเหยียดสะโพก การเขย่ง การยืนตรง พวกนี้นะครับ รวมถึงสุดท้ายครับ การเดินเพื่อความเพิ่มความมั่นคง ฉะนั้นกิจกรรม ที่กล้ามเนื้อมัดนี้ทำงาน มันคือกิจกรรม ที่เราใช้มากที่สุดในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว นะครับ ฉะนั้นโอกาสการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อมัดนี้ การเกร็งตัวของกล้ามเนื้อมัดนี้จะสูงอยู่แล้วนะครับ ในขณะเดียวกันกล้ามเนื้อเป็นกล้ามเนื้อมัดไม่ได้ใหญ่มากครับ ฉะนั้นการทำงานของมันถ้ามันไม่แข็งแรงหรือไม่พร้อมในการที่จะทำงานเนี่ย โอกาสบาดเจ็บ โอกาสการเกร็งตัวของมันจะสูงนะครับ ต่อมาครับ ซึ่งสาเหตุของโรคนี้อย่างที่บอกครับ เรื่องของอิริยาบถนะครับ ไม่ว่าจะชีวิตประจำวันของเราเนี่ยนะครับ ท่าทางต่างๆ การยืน การเดิน หรือแม้แต่ในขณะนี้ที่ทุกท่าน นั่งอยู่ นะครับ สิ่งสำคัญที่เราได้จากเมื่อวานคือเรื่องของเปอร์เซ็นต์ที่เราพบในกลุ่มในโรคนี้นะครับ สิ่งที่เราพบอาการของคนไข้จากกลุ่มที่ได้พูดคุยกันมาคือการนั่งไขว่ห้างครับ โดยเฉพาะการนั่งไขว่ห้างในลักษณะที่เราพบได้บ่อยๆนะครับ อาการเบื้องต้นครับก็อาจจะปวดสะโพกในขณะที่เรายืนหรือนั่งในขณะนี้นะครับ ตั้งแต่ 15-20 นาทีเป็นต้นไป หลังจากนั้นก็จะเริ่มมีอาการปวดตึงอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือจะมีอาการปวดที่1ครับ ซักประวัติครับ ซักให้ได้ถึงอิริยาบถอาการหรือกิจกรรมรวมถึงห่วงเวลานะครับ ซึ่งในกลุ่มเราก็จะได้ข้อมูลออกมาในเรื่องประมาณนี้นะครับ ซักให้ได้ถึงกิจกรรมอิริยาบถต่างๆที่คนไข้ทำเพื่อให้เห็นว่า ปัญหามันเกิดจากไม่ว่าจะเป็นที่อาจารย์ท่านได้สอนนะครับ SLR นะครับ เพื่อตัดโรคของหมอนรองกระดูกออกไปนะครับ แล้วขณะเดียวกันก็ ตัดเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับข้อต่อสะโพก ฉะนั้นก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องข้อต่อสะโพกเหมือนกันในผู้สูงอายุนะครับ หรือในการที่คนไข้พบการอุบัติเหตุบาดเจ็บบริเวณสะโพกมา ก็ต้องตัดเรื่องข้อต่อสะโพก เฝ้าระวังนะครับ ต้องตัดโรคนี้ออกให้ได้ ไม่งั้นปัญหาที่ข้อสะโพกสำคัญมากโดยเฉพาะผู้สูงอายุ เมื่อไหร่ถ้าเกิดแตกหักขึ้นมา อันนี้การนวดของเราแบ่งออกเป็นที่2แบบอย่างชัดเจนนะครับ ก็คือ 1 นวดแบบราชสำนักเลยก็คือ เกี่ยวกับโรคสัญญาณ1แหละนะครับ หรือการนวดไทยแบบผสมผสานใช้หลากหลายมากครับ ไม่ว่าจะเป็นการนวดทางหมอพื้นบ้าน หรือว่าการนวดทางอาจารย์ติงเอง หรือว่านวดตามเส้นสิบก็มี step ของมันอยู่แล้วนะครับ ก็ไปตาม step อยู่เลยนะครับ คราวนี้การนวดแบบ ผสมผสานขอเอาให้ดูตรงไฮไลท์เลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นการนวดเน้นบริเวณสะโพกนะครับกล้ามเนื้อบริเวณสะโพก ซึ่งด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นการกดจากด้านหน้านะครับรูปนะอันนี้เป็นการนวดเน้นบริเวณขาเมื่อกี้ช่วงสะโพกใช่ไหมครับและหลังต่อมาจะเป็นการนวดบริเวณขา มีการคลาย ขานะครับ โดยเฉพาะขาด้านนอกนะครับ และมีทางอาจารย์ท่านหนึ่งจากยโสธรนะครับ อาจารย์ พานิชนะครับ จะเป็นการนวดขาบริเวณรอบๆโคนขา การนวดในลักษณะด้านหลังนะครับ ด้านหลังของท่านนะครับนี่ก็คือจะเป็นขาอยู่นะครับ แล้วต่อมาครับ เป็นการนวดบริเวณท้อง มีการนวดบริเวณท้องด้วย เน้นบริเวณท้องน้อย ช่องท้องท้องน้อย โดยเฉพาะบริเวณโคนขาหนีบนะครับ มีการกดลึก มีการทั้งใช้นิ้วมือ ใช้ไม้เงกนะครับ ก็ มีรายละเอียดในการกดรวมถึงใช้ศอกด้วย นี่ก็เป็นการนวดท้องอยู่นะครับ ใช้ศอก ใช้มือนะครับ ใช้ไม้เงกในรูปร่างทั้งสองรูปนะครับ ก็จะมีท่าทางรวมถึงจุด แต่จุดทั้งหมดเนี่ยมีความคล้ายกันอยู่นะครับ มีความคล้ายกันอยู่นะครับ แล้วก็เป็นคำแนะนำที่ทั่วไปครับ เป็นคำแนะนำที่เราแนะนำโดยทั่วๆไปอยู่แล้วล่ะ ในเรื่องของการนวด ไม่ว่าเป็นอาหาร ท่าบริหารนะครับ ก็จะช่วย ต่างๆ รวมถึงการหลีกเลี่ยงสิ่งที่ก่อให้เกิดโรคนะครับ ในท่าบริหารก็มีการแนะนำที่คล้ายกันครับ โดยไม่ว่าเป็นการเกาะเข่าชิดอกทั้งท่าผีเสื้อหรือแม้แต่การนั่ง นะครับ นั่งขัดขาเป็นเลข4นะครับ ก็จะมีความคล้ายคลึงกันอยู่นะครับ อันนี้โรคใกล้เคียงกันนะครับ ที่เทียบออกมานะครับ ว่าเป็น 1 2 3 มีความใกล้เคียงกัน แล้วก็มีความคล้ายคลึงในการรักษาของโรคเกี่ยวกับสลักเพชรนะครับ กลุ่มของเราขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับผม